สวัสดีครับพบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านสำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อจะมีเทคนิคการทำงานเล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นอะไรนะครับนี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโครงกระจกอลูมิเนียม เพื่อนๆลองสังเกตดูเฟรมนะครับ เฟรมกับฝ้าตอนนี้มันจะมีระยะห่างอยู่ นี่ช่างอ๋อจะให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ นิ้วก้อยนะครับนิ้วก้อยยัดได้นะครับ ก็ มันก็จะทำให้เกิดความยากลำบากในการยิงแดบ นะครับ อย่างนี้มัน นิดเดียวนะครับเราก็ยิงแดบง่าย แต่ถ้ารูใหญ่ๆอย่างนี้ ก็ทำให้ มีความยากนะครับต่อการยิงแดบ เดี๋ยวช่างอ๋อก็จะมีตัวช่วยอีกอย่าง อันนี้นะครับ นี่ก็คือโฟมเส้น เดี๋ยวเราก็จะใช้โฟมเส้นนี่แหละครับ มายัดเข้าไปก่อนนะครับเอาโฟมเส้นมายัดเข้าไปแต่ก่อนนั้นบางทีที่ยังไม่มีตัวนี้นะครับก็จะใช้กระดาษหนังสือพิมพ์บ้างยางอะไรบ้างเนี่ยครับม้วนๆแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับเพื่อว่าไม่ให้แดบเนี่ยมันหลุดเข้าไปในร่องคือถ้าเราไม่มีอะไรอัดยัดเข้าไปกันก่อนเนี่ย เวลาเรายิงกาวยิงแดบเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะหลุดเข้าไปในร่องเฟรมเลย มันก็จะทำให้เกิดความสิ้นเปลืองด้วยแล้วก็ยากด้วยนะครับแล้วก็ทำให้แดบเนี่ยยุบตัวด้วย ก็จะมีขายนะครับตามร้าน ขายอลูมิเนียมทั่วไปก็มีนะครับ บอกเขาว่าโฟมเส้นมันก็จะมีหลายขนาดตัวนี้ก็ มี10มิล12มิล15มิลอะไรอย่างช่างออกก็ไม่แน่ใจว่ามีกี่ขนาดนะครับ แต่เราเห็นแล้วว่า ช่องอันแค่นี้ก็พอใช้ได้ถ้ามันร่องใหญ่กว่านี้สมมุติเราเจอร่องใหญ่กว่านี้เราก็สามารถ เอามาติดกันอย่างนี้ได้นะครับถ้าร่องใหญ่ๆนี่ เราก็สามารถเอามาติดกันอย่างนี้แล้วก็ใช้กาวร้อนแปะก็ได้นะครับแล้วเราก็ยัดเข้าท่าตั้งแบบนี้ มันสามารถบีบได้เนี่ยครับเห็นไหม การทำงานพวกนี้มันไม่แน่นอนนะครับบางที พวกผนังปูนบ้างฝ้าบ้างนะครับมันแอ่นบ้างไม่แอ่นบ้างนะครับเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะครับ นี่เราก็ต้องจำเป็นต้องมีตัวช่วยแบบนี้ สำหรับขั้นตอนการทำก็ไม่ยากนะครับก็ เอาโฟมนี้ยัดเข้าไปเลย เวลาเพื่อนๆยัดก็ยัดเข้าไปให้มันลึกเข้าไปนิดนึง เดี๋ยวช่างอ๋อจะทำให้ดูนะครับผมครับอันนี้ช่างอ๋อจะทำให้เพื่อนๆดูแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราไม่มีโฟมตัวนี้ ร่องแค่นี้นะครับร่องเท่านิ้วก้อยเนี่ย เราก็สามารถยิงแดบได้เหมือนกัน เราอาจจะยิงแบบเฉียงๆขึ้นไปอัดกับฝ้าก่อนรอบหนึ่ง นะครับให้มันรูมันเล็กลงหน่อยหนึ่งร่องมันเล็กลงหน่อยหนึ่งแล้วเราค่อยมาซ้ำอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ แต่อันนี้เรามีตัวนี้เราก็ใช้ตัวนี้ไปแล้วกัน สำหรับวิธีการใช้ก็เพื่อนๆก็ยัดเข้าไปเลยเนี่ยยัดเข้าไปอย่างนี้แหละง่ายๆ ตอนนี้ช่างอ๋อยัดไปแล้วนะทีนี้เวลาเรายัดเราก็เหมือนกับ ให้มันลึกเข้าไปเกินในหน้าเฟรมนี้หน่อยหนึ่งครับเพื่อว่ามีพื้นที่ให้แดบมันเกาะนะครับ เวลาแดบเรารูดแล้วมันจะได้เสมอกับตัวขอบนี่ ม้วนหนึ่งก็เยอะอยู่ครับใช้ได้นานเลย เพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอ อย่างนี้ตลอดแล้วครับส่วนมากถ้ารูเล็กๆเนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้อะครับ นี่นะครับ เวลาเรายิงแดบเนี่ยมันก็จะได้ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับถ้าเราไม่มียางกันนะเนื้อกาวมันก็จะหลุดเข้าไปโอเคนะครับ นะครับ ก็เกือบเต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ซ้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้ช่างเราก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับทำมือเดียวครับแล้วก็ อีกมือหนึ่งก็ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวช่างอ๋อจะทำตัวอย่างแค่นี้ก่อนนะ เราก็รูดให้มันเรียบๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเท่าที่ผมใช้มานี่ครับอันนี้สุดยอดแล้วครับบาโว เทคนิคการทำงานเล็กๆน้อยๆนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆนะ ก็สามารถซื้อมาใช้ได้ราคาไม่แพงนะครับน่าจะช่างอ๋อจำไม่ผิดก็ประมาณสัก 200-300 นี่แหละแต่ก็ใช้ได้นานเลยนะครับนี่เอามาใช้เป็นประโยชน์ได้ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ รับชมวิดีโอนี้จนจบนะครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วย เดี๋ยวเผื่อว่าช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอมีความรู้อะไรใหม่ๆช่างอ๋อก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
กี่หมอกหนาว เหงาลึกแทบขาดใจ